ค่ะ
ทีนี้ยังเตะแรงกันไปพึ่งผ่านพ้นแหลกว่าวันเที่ยวใช่ไหม
ตรุษจีนนะอืม
ตรุษจีนนะอ่าก็คึกคักกันไล่ปืนเตแน่นอนสุราษฎร์ธานีเราก็คึกคักเหมือนกันนะครับทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับได้เปิดกิจกรรมท่องเที่ยวสายศรัทธาต้อนรับปีมะเมียในช่วงเทศกาลตรุษจีนประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภายใต้ชื่อกิจกรรมว่าเที่ยวสุราษฎร์ธานีเสริมพลังบุญหนุนพลังใจครับ บายแหลกว่านะครับเตศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีนายจุมพรวรรณชัดสิริผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เป็นประธานเปิดกิจกรรมเที่ยวสุราษฎร์ธานีเสริมพลังบุญหนุนพลังใจนะครับ
ค่ะโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าทททสำนักงานสุราษฎร์ธานีค่ะรวมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีสมาคมส่งเสริมการค้าการลงทุนไทยจีนศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีบริษัทชัยรักทราเวลจำกัดและก็มีภาคีเครือข่ายด้านการท่องเที่ยวค่ะเขาจัดงานนี้ขึ้นในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อจะกระตุ้นการเดินทางของนักท่องเที่ยวชาวไทยให้เดินทางมาในพื้นที่สุราษฎร์ธานีในช่วงวันหยุดธรรมดานี่แหละค่ะผ่านกลยุทธ์ event marketing การกระจายตัวการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีเพิ่มมากขึ้น
อืม ครับผมกิจกรรมเที่ยวสุราษฎร์ธานีเสริมพลังบุญหนุนพลังใจก็เป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์ขึ้นเพื่อนำเสนอเส้นทางท่องเที่ยวไหว้ขอพรเทพเจ้าเก้าจุดนะครับโดยรถตุ๊กๆ
ค่ะ อ่า
ที่ถือว่าเป็นเสน่ห์ของการเดินทางภายในตัวเมืองสุราษฎร์ธานีมาอย่างยาวนานโดยเปิดเส้นทางท่องเที่ยวไหว้ขอพรเทพเจ้าในวันที่สิบเจ็ดถึงสิบแปดกุมภาพันธ์อ่าวันนี้ก็ยังได้อยู่นะ
อืม
การกำหนดจุดขึ้นลงนะครับที่ลานด้านหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีเส้นทางท่องเที่ยวไหว้ขอพรเทพเจ้าจำนวนเก้าจุดประกอบด้วยหนึ่งศาลเจ้าโปยเซียนนะครับกาเทนีนี่ข้อพรในครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขประสบความสำเร็จสองศาลชัยสิงเอี้ย ข้อเงินทองและก็โชคดีตลอดปีนะครับสามศาลเจ้าจีกงข้อพรในปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเซ่ศาลเจ้าฮกเกี้ยนข้อพรในได้เหลือนยอดเหลือนขั้นเหลือนตำแหน่งหาศาลเจ้าให้ล่ำข้อพรเจ้าแม่ทับทิมเทพเจ้าแห่งทองทะเลให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ
อืม และก็ยังมีเลยค่ะก็คือโฮกซานเจ้าแต้จิ๋วปึงเท่ากงค่ะข้อพรให้กิจการเจริญรุ่งเรืองแจ็คซานเจ้าพอกวนอู้อันนี้ข้อพรให้เฮงเฮงปังปังลอดปีเลยแปดซานเจ้าล่วงปูไต่ฮงกงเนี่ยข้อพรให้ได้รับความเมตตาจากผู้คนทั่วสารทิศและก็กาวนะคะองค์กวนอูฮาปางข้อพรให้ประสบความสำเร็จมีโชคลาภและก็มีองค์ชัยซิ่งเอี้ยนะคะที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีกัน
อืมครับผม
อ่าอันนี้ค่ะก็ถือว่าครบเลยนะใครที่ว่าไปเที่ยวไปได้เสร็จแล้ววันนี้ก็ไปขอพรกันได้นี่รวบรวมมาไว้ที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีเลย
อืม ใช่นี่เป็นกิจกรรมนี้นี่ไม่ต้องไปห้าไปไว้
อืม ไม่ต้องตระเวนไปนะ
ข้อพรทีละแห้งนะไปทีเดียวได้เก้าแห้งเลยนะครับผม
อืม อืมก็รวมกิจกรรมได้ที่เซ็นทรัลอีกวันหนึ่งนะ
อ่า ครับผม